โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 518 คน มีนางภัทรามาศ กำนิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 28 คน โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว ได้ดำเนินการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง และขอเข้ารับการประเมินระดับเพชร ในปีการศึกษา 2566 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และสามารถป้องกันตนเอง ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ 2. เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ทั้งภายในและนอกสถานศึกษาให้เข้มแข็งและยั่งยืน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว เป็นกิจกรรมที่ทุกห้องเรียนต้องดำเนินการ โดยอาศัยความร่วมมือกันของสมาชิกทุกคน มีครูที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ เพื่อให้ห้องเรียนปลอดสารเสพติดและอบายมุข รวมทั้งปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อการเรียนและการดำรงชีวิต โดยมีหัวหน้าห้องเรียนและแกนนำ 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ซึ่งนักเรียนทั้ง 4 ฝ่ายจะเป็นแกนนำในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และปัจจัยเสี่ยงทุกชนิด ภายใต้กลยุทธ์ที่มีองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียวจึงมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียวจัดทำโครงการห้องเรียนสีขาวประจำปีการศึกษา 2566 เป็นแผนการดำเนินงานของห้องเรียนสีขาว ที่สอดคล้องกับมาตรการและตัวชี้วัด ภายใต้รูปแบบ 4N1C Care Model โดยมอบหมายให้คณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวขับเคลื่อนตามบทบาทหน้าที่คือ 1.1 หัวหน้าห้องมีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินงานของทุกฝ่าย คอยประสานงาน รายงานบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานของทุกฝ่าย ช่วยเหลือแก้ไขให้คำปรึกษาข้อปัญหาของเพื่อน รายงานปัญหาอุปสรรคความต้องการช่วยเหลือให้ครูประจำชั้นได้ทราบและแก้ไขต่อไป 1.2 รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบการดูแลช่วยเหลือการบ้าน ช่วยสอนและอธิบายงานด้านวิชาการต่างๆ ให้กับสมาชิกในห้องเรียน รับผิดชอบดูแล และร่วมมือให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสมาชิกในห้องเรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์ รับผิดชอบงานด้านวิชาการของทุกกลุ่มสาระ รับผิดชอบการจัดแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ ป้ายนิเทศภายในห้องเรียน เพื่อให้สมาชิกในห้องเรียนได้ศึกษาค้นคว้า รวมทั้งบันทึกผลการปฏิบัติงานทุกวัน และการปฏิบัติงานอื่นๆ 1.3 รองหัวหน้าฝ่ายการงาน มีหน้าที่รับผิดชอบความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของห้องเรียน รับผิดชอบของมีค่า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องเรียน ตรวจสอบจุดเสี่ยงอุปกรณ์ไฟฟ้า จัดทำ ตรวจสอบติดตาม และดูแลรักษาสมุดบันทึกการทำงานของแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย 1.4 รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบการนำสารเสพติด ยาเสพติด และอาวุธเข้ามาภายในสถานศึกษา เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า รวมทั้งการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ดูสื่อลามกอนาจาร และการทะเลาะวิวาท ทั้งนี้ยังมีการให้คำแนะนำ คำปรึกษาปัญหาพฤติกรรมเสี่ยง ให้มีทางออกของการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง และกำหนดมาตรการในการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของสมาชิกในห้องเรียน รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่รับผิดชอบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในห้องเรียน กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมกีฬาภายในสถานศึกษา กิจกรรมวิชาการ เป็นต้น และประสานงานระหว่างครู ผู้ปกครองนักเรียน และผู้นำชุมชนในการจัดกิจกรรม นอกจากนี้ รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมและสมาชิกต้องจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงยาเสพติดและสื่อลามกอนาจารอื่นๆ 2. กำหนดแผนผังคณะทำงานห้องเรียนสีขาวที่ชัดเจน แต่ละห้องเรียนจะมีแผนผังโครงสร้างคณะทำงานห้องเรียนสีขาว มีคติพจน์ห้องเรียนสีขาว ชื่อสกุล และตำแหน่งของสมาชิกในแต่ละฝ่าย 3. จัดทำแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ หรือป้ายนิเทศในห้องเรียน แต่ละห้องเรียนจะมีแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ หรือป้ายนิเทศในห้องเรียน เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โรคทางเพศสัมพันธ์ อุบัติภัย และอบายมุขต่างๆ ซึ่งจะเป็นมุมให้ความรู้ประจำห้องเรียน รวมทั้งมีการจัดทำโครงงานป้องกันยาเสพติด โรคทางเพศสัมพันธ์ อุบัติภัย และอบายมุขห้องละ 1 โครงการต่อปีการศึกษา สำหรับในปีการศึกษา 2566 มีการจัดทำโครงงานจำนวน 9 โครงงานประกอบด้วย โครงงานเด็กน้อยรู้ภัยห่างไกลยาเสพติด โครงงานหนูน้อยวัยใสห่างไกลบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โครงงานชีวิตสดใสห่างไกลยาเสพติด โครงงานเพื่อนช่วยเพื่อนเตือนภัยยาเสพติด โครงงานพี่สอนน้องป้องกันยาเสพติด โครงงานกีฬาต้านภัยยาเสพติด โครงงานศึกษาโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โครงงานผูกมิตรพิชิตงานค้าง และโครงงานยาไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน ซึ่งโครงงานดังกล่าวจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วม ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สามารถถ่ายทอดเรื่องราวถึงพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด ไปยังเพื่อน บุคคลในครอบครัว และบุคคลในสังคมได้ 4. ครูประจำชั้น ติดตามการทำงานของคณะทำงานห้องเรียนสีขาว โดยแต่ละห้องเรียนจะมีรายงานการประชุมคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว และแบบรายงานการใช้สารเสพติดในห้องเรียน และบันทึกผลการปฏิบัติงาน และการปฏิบัติงานอื่น ๆ ของห้องเรียนสีขาวทุกวัน เพื่อให้ครูประจำชั้นได้ตรวจสอบ ซึ่งเอกสารเหล่านี้จะเป็นข้อมูลประกอบการแก้ไขปัญหา และดูแลนักเรียนที่มีปัญหาในด้านการใช้ยาเสพติดและอบายมุขต่อไป 5. ประเมินผลการดำเนินงานของคณะทำงานห้องเรียนสีขาวประจำเดือน ในแต่ละเดือนจะมีการประเมินผลและแนะนำการดำเนินงานของคณะทำงานห้องเรียนสีขาว ให้เป็นไปตามมาตรฐานของห้องเรียนสีขาว โดยคณะกรรมการประเมินผลห้องเรียนสีขาว และมีการจัดทำประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำเดือน และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนที่ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวดีเด่น กิจกรรมห้องเรียนสีขาวจะส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนแกนนำประจำห้อง และครูที่ปรึกษาบริหารจัดการการอบรม การสนับสนุนกิจกรรม และติดตามประเมินผลเกี่ยวกับการใช้สารเสพติด เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข โดยเฉพาะสิ่งที่ใกล้ตัวอย่างบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งนี้กิจกรรมห้องเรียนสีขาวจะฝึกให้นักเรียนมีภาวะผู้นำที่ดีและเป็นผู้ตามที่ดีอีกด้วย จากการประเมินทุกห้องเรียนได้รับการประเมินเป็นห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 ถึงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 อยู่ในระดับดีเด่นดังตารางดังต่อไปนี้